ลุงข้างบ้าน เรื่องราวดีๆที่ประทับใจ เราย้ายมาอยู่ที่นี่ได้หลายปี เพื่อนบ้านก็ดี มีน้ำใจ ข้างบ้านรั้วติดกัน มีคุณลุงคนหนึ่งเป็นข้าราชการบำนาญ เกษียณมาหลายปีแล้ว ภรรยาเสีย ตั้งแต่เรายังไม่ย้ายเข้ามา ลูกๆทั้ง3คน ต่างก็แต่งงานมีครอบครัว ไปอยู่ที่จังหวัดอื่นๆกันหมด ลุงแกก็อยู่บ้านคนเดียวมาเกือบ10 ปี เราได้รู้จักลุง ก็ได้เห็นในน้ำใจไมตรี เป็นคนใจดี อบอุ่นน่ารัก มีโรคประจำตัวตามประสาคนแก่ คือ เบาหวาน ความดันและเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไปตามปกติ ด้วยความที่อยู่บ้านคนเดียว บางครั้งเจ็บป่วย ก็ลำบากหน่อยเพราะไม่มีลูกหลานคอยช่วยเหลือ ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ พาไปหาหอมอ พาไปทำธุระต่างๆ และถ้าป่วยหนักถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล ก็จะช่วยโทรตามลูกๆของแกให้ ลูกๆก็จะมาเยี่ยมบ้างไม่มาบ้าง แล้วแต่โอกาส เรารู้ว่าคุณลุงเหงา บ่อยครั้งที่คุณลุงจะบ่นถึงคุณป้า ซึ่งเราไม่เคยเจอตัวจริง ได้เห็นแต่ในรูป เพราะท่านเสียไปหลายปีแล้ว ก่อนที่เราจะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ ช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์เมื่อบ้านอื่นๆ เขามีลูกๆมาเยี่ยม เราเห็นคุณลุงนั่งเหงาเพียงลำพัง เราก็ซื้อของขวัญ ของกินของใช้ บางครั้งก็เป็นพวกผลไม้บ้าง เครื่องดื่มบ้าง ไปไหว้ ลุงก็ดีใจ ให้ศีลให้พรกันยกใหญ่ แล้วก็บ่น รำพึงรำพันถึงลูกๆ น้ำตาไหลนั่งมองแต่ประตูหน้าบ้าน รอว่าเมื่อไรจะมีรถของลูกๆ กลับมาเยี่ยมบ้าง หลายปีมานี้ คุณลุงก็ได้แต่รอ เราก็ได้แค่ปลอบว่าลูกๆเขาคงติดธุระ วันไหนเขาว่างก็คงมาเยี่ยม ไม่ต้องคิดมาก เสียสุขภาพไปเปล่าๆ ที่หลังบ้านคุณลุง มีต้นมะม่วงพันธุ์ดีอยู่หลายต้น มีต้นหนึ่งที่ลูกโต หวานอร่อยเป็นพิเศษ เราไปช่วยลุงเก็บเป็นประจำและคุณลุง ก็จะแบ่งมาให้ทุกครั้ง ลุงจะคัดลูกสวยๆ เก็บใส่กล่องดูแลเป็นพิเศษ เก็บไว้รอลูกๆ อยากให้ลูกได้กินของดีๆ หลายครั้งหลายหน เราเห็นคุณลุงรอลูกๆ จนมะม่วงเน่าเสียไปไม่รู้กี่หนต่อกี่หน หลายปีมานี้ ไม่เคยเห็นลูกๆ กลับมากินมะม่วงที่พ่อบ่มไว้แม้แต่ครั้งเดียว มีที่แปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ คุณลุงบอกว่าอยากขาย ให้เราช่วยดำเนินการให้หน่อย เราก็เขียนป้ายไปติดแล้วลงประกาศให้ 5 เดือนเศษหลังจากประกาศขาย ในที่สุดก็มีผู้สนใจและก็ขายได้ในที่สุด ในราคา1 ล้านบาท เมื่อได้เงินมา สิ่งแรกที่คุณลุงพูดถึง คือ คิดถึงลูกๆ ถ้ารู้ว่าพ่อขายที่ได้คงดีใจ ลุงบอกจะแบ่งเงินให้ลูกทั้ง3คนเท่าๆกัน วันรุ่งขึ้น ลุงก็มาหาเราแต่เช้า บอกว่าวันนี้ขอแรงหน่อย ช่วยพาลุงไปธนาคารที จะไปโอนเงินให้ลูก เราก็พาไป วันนั้นเป็นลูกค้ารายแรกของธนาคาร คุณลุงโอนเงินให้ลูกคนละ300,000 บาท เมื่อกลับมา จอดรถส่งลุงหน้าบ้าน ก่อนลงจากรถ คุณลุงหยิบเงินในกระเป๋า100,000 บาทยื่นส่งให้ บอกว่า เอานี่ ลุงให้ เรารีบปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับลุง ไม่ต้องให้ผมลุงเก็บไว้ใช้เถอะ ให้ลูกๆไปเกือบหมดแล้ว ลุงบอกว่า เอาไปเถอะ ลุงได้รับบำนาญทุกเดือน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ที่แปลงนี้ที่ขายได้ ก็เพราะเราต้องรับโทรศัพท์และพาคนไปดูที่ หลายเดือนมานี้ไม่รู้ขับรถไป กลับกี่รอบแล้ว และอีกอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ลุงก็ได้แต่รบกวน ไม่เคยได้ให้อะไร ตอบแทนบ้างเลย พ่อหนุ่มไม่ใช่ลูก ไม่ใช่หลาน แต่ก็ยังอุตส่าห์เสียเวลา เป็นธุระจัดการเรื่องราวให้สารพัด รับไว้เถอะ ลุงอยากให้จริงๆ ถ้าไม่รับลุงจะเสียใจนะ เราก็ไหว้ ขอบคุณครับลุง กลับมานอนคิด ไตร่ตรอง รู้สึกไม่สบายใจ ดึกๆจึงหยิบเงินไปหาลุงอีกรอบ แต่ลุงไม่รับคืน และยืนยันว่าตั้งใจจะให้เราจริงๆ อีก2 วันถัดมา มีรถยนต์มาจอดที่บ้านลุง ลูก2 คน คนเล็กและคนกลางมาเยี่ยม และทวงถามเราถึงเงิน100,000 บาท พูดจาประมาณว่า เราไปหลอกเอาเงินคนแก่ เรารีบเข้าไปในบ้านหยิบเงิน100,000 เดินไปที่บ้านลุง แล้วคืนเงินให้ลุง ลุงปฏิเสธและพยายามอธิบายให้ลูกๆฟัง แต่ทั้งสองคนไม่ยอม เราจึงวางเงินไว้ แล้วเดินออกมา ก่อนตะวันตกดิน ได้ยินเสียงรถขับออกไป สักพักลุงก็มาหา เล่าว่าสองคนนั้นแบ่งเงินกันคนละ50,000แล้ว ก็ลากลับไปแล้ว คุณลุงกล่าวคำขอโทษอย่างที่สุด ลุงน้ำตาไหล บอกว่าเสียใจ ไม่คิดว่าลูกๆ จะเป็นไปถึงขนาดนี้ ลุงบอกว่าจะเอาเงินบำนาญที่ได้รับทุกเดือน มาทยอยคืนให้ จนกว่าจะครบ100,000 บาท เราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับลุง ไม่ต้องทำอย่างนั้น อีก3 วัน เกือบเที่ยงคืน ลุงมาที่บ้าน พร้อมกับลูกชายคนโต เมื่อ3 วันที่แล้ว พ่อโทรไปเล่าเรื่องให้ฟัง พี่ก็ไม่สบายใจ พอดีที่ทำงานส่งไปสัมมนาหลายวัน ออกมาไม่ได้ พอเสร็จธุระก็รีบขับรถมาเลย มาถึงสะดึก พี่ต้องขอโทษแทนน้องๆ 2 คนด้วย เสียมารยาทจริงๆ เดี๋ยวต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสักครั้ง อายุก็มากแล้วแต่ก็ไม่รู้จักโต แย่จริงๆ เอาอย่างนี้ ขอเลขบัญชีธนาคารให้พี่ได้ไหม เดี๋ยวกลับไปพี่จะรีบโอนเงินมาคืนให้ ไม่ต้องหรอกครับ ไม่เป็นไร เราปฏิเสธไป วันถัดมาเมื่อลูกชายคนโตกลับไป ลุงเล่าให้ฟังด้วยความดีใจ เจ้าใหญ่มันบอกว่า วางแผนไว้แล้วอีก5 ปี จะย้ายมาทำงานที่บ้าน จะพาลูกมาเมียมาอยู่ที่นี่ เราสังเกตเห็นแววตาอันสดใสของคุณลุง บ่งบอกถึงความปิติยินดี อย่างที่สุด ดีใจด้วยครับลุง ต่อไปลุงจะได้ไม่เหงาแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เกือบ4 ปีแล้วสินะ ที่ลุงนับวันรอว่า จะมีลูกๆกลับมาอยู่ด้วย เราเห็นปฏิทินที่คุณลุงขีดค่า วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า และสุดท้าย ลุงน่าจะอดทนรออีกนิด อีกนิดเดียวเองครับลุง ในห้อง ICU เรากับพี่ใหญ่นั่งอยู่คนละข้างเตียงคนไข้ ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต คุณลุงขยับนิ้วมือ เรากับพี่ใหญ่เอื้อมมือไปจับมือลุง ดวงตาค่อยๆปิดลงช้าๆ คุณลุงจากไปด้วยอาการสงบ หลังงานศพ เสร็จสิ้น ค่ำคืนนั้น พี่ใหญ่มาหาเราที่บ้าน ยื่นถุงกระดาษส่งให้ บอกว่า พ่อฝากไว้ให้ พ่อกำชับไว้ตั้งแต่ก่อนตาย ว่าต้องให้เรารับไว้ ไม่งั้นพ่อจะนอนตายตาไม่หลับ เราแกะถุงเปิดดูข้างใน มีซองจดหมายทั้งหมด10 ซอง จ่าหน้าว่า คืนเงินเดือนที่1 2 3 ไปจนถึงคืนเงินเดือนที่10 ในแต่ละซอง ข้างในมีธนบัตรใบละ 1,000 บาท 10 ใบ ซองสุดท้าย มีข้อความว่า ถึง หลานที่ไม่ใช่สายเลือด แต่ก็เป็นหลานที่ดีกับลุงเหลือเกิน ลุงคืนเงินให้ตามที่เคยสัญญา ขอบคุณที่ช่วยเหลือ เป็นธุระให้ในทุกๆเรื่องและ เป็นเพื่อนคนแก่มาตลอด ป้ามารอลุงแล้ว ลุงต้องไปก่อน อีก2 วันถัดมาที่บ้านคุณลุง มีคนเข้ามาทำความสะอาด เราสังเกตเห็นปฏิทินที่คุณลุงใช้ขีดค่าเพื่อนับวันรอลูกๆ ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าบ้าน เดินไปที่ถังขยะหน้าบ้านลุง มองไปที่ประตู มีป้ายประกาศติดไว้ ขายบ้าน ด่วน เราไปเก็บปฏิทินมาทำความสะอาด นึกถึงภาพคนแก่ ที่หยิบดินสอขีดค่าตัวเลขบนปฏิทิน ด้วยอาการมือสั่นเทา ลูกๆ คงไม่รู้หรอก ว่าภายใต้ปฏิทินเก่าๆไร้ค่าใบนี้ มันซ่อนความห่วงหาอาลัย ซ่อนความเงียบเหงา ว้าเหว่ซ่อนความเจ็บปวดร้าวลึก ของคนแก่คนหนึ่ง ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพียงลำพังมานานกว่า10 ปี เราตั้งใจจะเก็บปฏิทินนี้ไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกตลอดไป ขอให้บุญกุศล และคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณลุงได้สั่งสมมาตลอดชั่วชีวิต จงนำพาดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณลุง ไปสู่สุคติในดินแดนอันสงบร่มเย็น ชั่วนิจนิรันดร์ที่มาเครดิต แชร์แล้ว พ้นทุกข์